สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เรามาพบกันนะคะ สำหรับการทำนายดวงทั่วๆไปประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ขออนุญาตมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของการทำคอนเทนต์นะคะ เดิมทีนะคะ ก็จะมีดวงทั่วไปก็จะเป็นการทำนายในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็ความรักนะคะ แต่สำหรับตั้งแต่สิงหาคม หกสิบเจ็ด ไปนะคะ ขออนุญาตทำนายในส่วนของการงานการเงินนะคะ สุขภาพ การเสริมดวงชะตา แล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะ ส่วนในด้านของดวงความรักนะคะ อ้อก็จะมีคอนเทนต์นะคะ แยกให้อยู่แล้วเป็นการทำนายดวงความรักล้วนๆนะคะ ตรงนี้เราจะให้พื้นที่กับในในด้านของ แนวชีวิตให้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าบางทีความรักมันดูซ้ำซ้อนนะคะ มันกินพื้นที่เยอะไปเนาะนะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะว่าของชาวราศี ธนูอ่ะขอโทษค่ะ ชาวราศีมังกรเป็นยังไงนะคะ มังกร ราศีมังกรนะคะ The Moon เป็นอีหยัง คิดอะไรคะ คิดอะไรอยู่นะคะ แปดถ้วยนะคะ Strength เหมือนคุณกำลัง บ่มเพาะจิตใจตัวเองให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นมาอยู่ Temperance นะคะ Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วย อู้ The Hermit ค่ะ นะคะ โลกกำลัง โลกใบนี้กำลังใจดีกับคุณแล้วนะ นะคะ หกดาบค่ะ Devil โดนมาเยอะค่ะ เวรกรรม โอ้ เคราะห์กรรมหนักนะคะ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็สุดท้ายของคุณแล้วนะคะ เป็นไพ่ Queen of Wands นะคะ คือดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี ต้นร้ายปลายดีนะคะ ในพื้นดวงของชาวราศีธนู เอ่อ ราศีมังกร เมื่อกี้ทำคอนเทนต์ธนูไปนะคะ ติดปากมาก ของชาวมังกร เป็นยังไงนะคะ คุณเป็นคนใจดี ใจดีมากนะคะ แต่เป็นคนคิดมากเช่นเดียวกัน คุณเป็นคนใจบุญด้วยนะคะ เจอใครที่น่าสงสาร คุณก็สงสารเห็นอกเห็นใจเนาะ มันเป็นพลังงานของ การมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ แต่ทีเนี้ย คุณไม่ค่อยมีความเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ในอดีตชีวิตของคุณที่ผ่านมา เหมือนมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น หรือมีคนอื่นมาแทรกแซงความสุขของคุณมากเกินไป จนทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะพูดหรือปฏิเสธสิ่งนั้นออกไปได้ แล้วก็ได้แต่เก็บความเศร้าเอาไว้ในชีวิตของคุณนั่นแหละว่าทำไมมันเป็นแบบนี้เหมือนคุณน้อยใจอะค่ะนะคะ เหมือนคนที่ไม่ค่อยได้รับความรัก การใส่ใจดูแลอย่างเต็มที่ทั้งที่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คือความรักที่ทนุถนอมความอ่อนโยนความห่วงใยนะคะ คุณได้เผชิญกับวิบากกรรม เคราะห์กรรมหนัก โอ้โห รุงรังมาก การต่อสู้ชีวิตของคุณมันยาวนานมากๆ โซ่ล่ามเอาไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของกิเลสตัณหา ความรัก ครอบครัว บางทีเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของพี่น้อง นะคะ ครอบครัว การเลี้ยงดูที่ไม่แฟร์สำหรับคุณนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ที่คุณได้เผชิญมา มันติดขัดไปหมดแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทรมานมากๆ ทำไมคุณจะต้องมาติดในวังวนแบบนี้ คุณใช้ความคิดกับเรื่องนี้เยอะพอสมควรเลย แล้วคุณพยายามหาแนวทาง ยิ่งคิดก็ปวดหัวค่ะ ยิ่งคิดก็ยิ่งเวียนหัว คิดจนป่วย มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ตอนนี้คุณกำลังละทิ้งความรู้สึกเดิมๆ การคาดหวังแบบเดิมๆนะคะ คุณกำลังทิ้งมันหมดนะคะ แล้วกลับมาอยู่ปัจจุบันนะคะ สเตรงเป็นพลังงานของคนที่มีความเข้มแข็ง นะคะ โดยที่ใช้เวลาเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจของคุณ คุณจะเป็นคนใหม่ที่มีสติมากยิ่งขึ้น สุขุมมากนะคะ ใจดีเหมือนเดิมแต่สุขุมมากขึ้น คุณจะไม่ยอมให้ใครมาเป่าหู เอาคำโกหกใดๆนะคะ มา มาพูดมาหลอกล่อกับคุณแล้ว เพราะชีวิตของคุณล้มเหลวจากคำพูดของคนอื่น ในพลังงานตอนนี้ชาวราศีมังกรพร้อมที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำสิ่งใหม่ๆ หรือเป็นคนใหม่ อยากลบเลือนความทรงจำแย่ๆนะคะ คุณ คุณก็มาถูกทางแล้วอะค่ะ ปัญหาอะไรที่ <coughs> ชีวิตคุณได้เจออยู่อะ คุณจะได้รับการแก้ไข คุณจะได้รับการปรับปรุง มันจะไม่มีแล้วนะคะ การล้มลุกคลุกคลาน การที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาของคน ของคนอื่นอย่างไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะ ทุกอย่างจบแล้ว สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับต่อจากนี้นะคะ มันเป็นพลังงานแห่งความสุข ความสงบ ความสันโดษที่มาพร้อมกับสติปัญญาที่เฉียบแหลมนะคะ มองทุกอย่างแบบทะลุปรุโปร่งมากยิ่งขึ้น เข้าใจทุกอย่างมากขึ้นนะ เรามาดูในด้านของดวงการงานนะคะ ดวงการงานของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรนะคะ หลายๆท่านเป็นคนทำงานละเอียดมาก แล้วก็ช้ามากๆนะคะ หรือการงานของคุณมักจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปต่างถิ่น ต่างแดนนะคะ ต่างสาขาอยู่เรื่อยๆ คุณทำงานด้วยความกตัญญูนะคะ ด้วยความจงรักภักดีและคาดหวังว่า เขาจะต้องเห็นความดีของเราสิ เพราะเราจริงใจกับเขามากๆ เราทุ่มเทให้เขาขั้นสุดเลย แต่สถานการณ์เหมือนคนที่โดนหลอกใช้ ทำให้เขารวยแล้วเขากำลังจะเฉดหัวคุณทิ้งไปนะคะ อืม กำลังจะผลักไสไล่ส่งคุณ ด้วยวิธีการที่บีบคุณทางอ้อมคือไม่ให้คุณดูมีตัวตนในที่ทำงานตรงนั้นนะคะ มันเป็นการกระทำที่ใจร้ายและเลือด และเลือดเย็นมากๆ เพราะอะไรทำกับคนใจดี ทำกับคนที่ทุ่มเทให้ แทบจะถวายหัว แต่สิ่งที่เขาให้กับคุณมา พลังงานของ Devil คือมองคุณร้ายนะคะ หลอกใช้งาน อืม มัน มันเป็นจุดที่คุณกำลังถูกบีบนะคะ ถูกบีบรัดเนาะ ทุกอย่างกำลังจะจบแล้ว จบด้วย จบด้วยเหตุการณ์อะไร ก็คุณจะลาออกไงคะ ไม่ต้องบีบให้คุณ ไม่ต้องบีบแบบนี้นะคะ เหมือนคุณรอจบโปรเจกต์สำคัญนะคะ งานสำคัญอะไรบางอย่างแล้วคุณไปแน่นอน ไม่ต้องมาบีบกันแบบนี้ให้เสียความรู้สึกกันแบบนี้ คุณ คุณค่อนข้างจะเก็บความรู้สึกของความเจ็บปวดในการทำงานไว้ค่อนข้างมากเลย นะคะ การติดต่อประสานงานอะไรก็ไม่ดีค่ะ ทุกอย่างดูติดขัดไปหมดเลย นี่คือสิ่งที่คุณได้เจอมานะคะ แต่ในเดือนสิงหาคมนี่คือเป็น chapter ของการล้างบางแห่งเป็น ล้างบางแห่งความมืดมนในชะตาชีวิตของคุณละกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแบบรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังชดใช้เวรกรรมอยู่เลยอะเรากำลังทำงานกับเจ้ากรรมนายเวรแน่เลยนะคะ อึดอัดไม่อยากเจอหน้าแต่เราก็ต้องเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝืนความรู้สึกไปวันๆน่ะ อืม แต่สิงหาคมเนี่ยคือการล้างบางทุกๆความรู้สึกที่แสนจะอึดอัด ค่ะ บางคนก็คือลาออกนะคะ ลาออกจากงาน แล้วก็เริ่มต้นเข้าสู่การเป็นนายตัวเองอย่างเต็มตัว เจ้าของกิจการ เจ้าของร้านค้านะคะ อ่า คุณแอบทำงานตรงเนี้ยเป็นความลับเนาะ แอบทำซุ่มทำ ด้วยความรู้สึกที่เหน็ดเหนื่อยมาก แต่คุณก็กำลังจะได้รับสัญญาใหญ่นะคะ ในการเซ็นรับซื้อ product สินค้าหรืออะไรบางอย่างของคุณกับสิ่งที่คุณตั้งใจขึ้นมานะคะ คุณจะสามารถทำได้ดีมากๆ มันเป็น มันเป็นอะไรที่ สมบูรณ์แบบมากนะคะ ของชาวราศีมังกร จบสิ้นกับการที่เราทำงานแบบไม่มีตัวตน จบสิ้นกับการที่เราถูกหลอกใช้ แล้วเรารู้อยู่ อยู่เต็มหัวใจของ ของคุณนะนะคะ ว่าคุณกำลังถูกคนพวกเนี้ยหลอกใช้นะ แต่เมื่อไหร่ที่ เส้นทางที่คุณกำลังสร้างอยู่อ่ะ มันเสร็จน่ะ คุณไปแน่นอนนะคะ อืม ในด้านของการงานเหมือนคุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองและคิดทบทวนอะไรมากขึ้นถึงความจริงใจของคน คุณได้เห็น คุณได้รับรู้ คุณได้ทำความเข้าใจ นะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นพลังงานของคนที่อยากจะเตรียมความพร้อมสู่การเป็นนายตัวเองมากกว่าที่จะจมปักอยู่กับสิ่งที่มันไม่โอเคเอาซะเลยนะคะนะคุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณรักแน่นอน บางคนนะคะทำงานจนไม่มีเวลาที่จะใช้ชีวิตส่วนตัวเลย แล้วคุณก็รู้สึกน้อยใจว่าทำขนาดเนี้ยทำไมเขาถึงไม่เห็นความดีของเรานะคะ คุณก็จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาเอาไว้เนาะ อ่ะ ในด้านของ ใครหลายๆคนที่รอคอยข่าวสารการเปลี่ยนงานใหม่ สมความตั้งใจคุณนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี ตรงนี้คุณเข้าไปคุณอาจจะดูอายุน้อยที่สุดในทีมในบริษัทในองค์กรของคุณนะ เพราะเป็น เป็นองค์กรที่ดูระบบอาวุโส แล้วก็คนที่ทำงานอยู่เนี่ยค่ะ ก็เป็นรุ่นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะคะ คุณอาจจะดูอ่อนเยาว์ไปเลย ดูเด็กไปเลยนะคะ เหมือนจะต้องไปทำงานกับคนที่แก่ประสบการณ์ คนที่มีความรู้ คนที่ เหมือนเขา แต่เขาไม่จุกจิกอะ เหมือนเขาอยู่ใครอยู่มันอะ ถ้ามีอะไรถาม อ่า มี มีอะไรที่ไม่รู้ก็คือถามได้ เขายินดีที่จะตอบอะไรประมาณนี้นะคะ อืม มันเหมือนเราไปอยู่ในสังคมที่ ที่ค่อนข้างจะโอเคกับการ support หรือการเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานให้ได้นะคะ เดินออกจากที่เดิมๆนะ ตัวคุณไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะคะ ในด้านของการเงินค่ะนะคะ ของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไร ใน part ของการเงินนะคะ โอ้โห เก็บไม่อยู่เลยอะ มันทำไมมันไหลไปทุกวันทุกวันนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่ามันดูผิดปกติเกินไปแล้วนะ ทั้งที่ถ้าเราไม่ซื้ออะไรที่มันเกินเบอร์ป่านนี้เรามีเงินเยอะแล้ว คุณรู้ทุกอย่างแต่คุณคุมพฤติกรรมหรือคุมระบบความคิดอะไรของคุณไม่ได้ ไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆนะคะ เดือนสิงหาคมจะเป็นการชำระล้างนิสัยหรือสิ่งใดที่ติดขัดกับการเงินของคุณออกไปให้หมดนะคะ คุณจะเก็บเงินอยู่แน่นอนนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้เนาะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ control ความรู้สึกตัวเองได้ เริ่มเบรกและเริ่มมีความรู้สึกว่าพอแล้วไม่เห็นจำเป็นต้องซื้อเลย ไม่เห็นจำเป็นต้องกินเยอะเลย คุณจัดการกับอารมณ์ความอยากของตัวเองได้ แล้วก็ที่สำคัญคุณจะได้รับความโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่มาประทานในรูปแบบของความสำเร็จทางการงานการเงินให้ จะเริ่มมีเวลาได้พักผ่อนหย่อนใจ ชิลๆมีความสุขนะคะ อืม จากเดิมที่เจ็บไข้ได้ป่วย ไปไหนก็ไม่ได้ ไม่มีความสุขเหนื่อยล้า เพราะคุณทุ่มเทเวลาในไปสู่การทำงานสร้างชีวิตของตัวเองนะคะ แต่ในเดือนสิงหาคมทุกอย่างฟื้นมากนะ เงินจะกลับมาแล้วคุณจะมีกำลังใจในการทำงานค่ะ คุณไม่ต้องทำงานไปเหนื่อยไป อ่อนแอไปไม่ค่ะนะคะ บางคนนอนดึกมากนะคะ นอนนับชั่วโมงได้ แต่สิงหาคมนี้จะหลับลึกมากขึ้น จะมีเวลาพักผ่อนได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะได้เห็นจุดของการเปลี่ยนแปลง คุณจะทำความเข้าใจนะคะ อืม ดวงเศรษฐีมากๆเลยนะคะ ของชาวราศีมังกร เป็นพลังงานของความร่ำรวยมั่งคั่ง การเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ สิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิตของคุณ รวมไปถึงคนร้ายๆ คนที่ใจร้ายกับคุณ ที่มาในรูปแบบคล้ายๆ เหมือนจะใจดี เหมือนจะรักคุณ เหมือนจะจริงใจกับคุณ ไม่ค่ะ เขาพร้อมจะทิ่มแทงชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา คนพวกนี้เดี๋ยวคุณจะได้รู้ความจริง ทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผยออกมาหมดเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาสำคัญ นาทีสำคัญมากๆนะ ก็เดี๋ยวคุณจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง ควบคุมการเงินของตัวเองได้ ไม่ให้ใครมาวุ่นวายกับการเงินของคุณมากเกินไป เพราะสิ่งที่เห็นขึ้นมาคือครอบครัวค่ะ เยอะมากนะคะ ที่มาดึงของคุณไปนะคะ สำหรับเดือนนี้เพิ่มเติมให้ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ได้โยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัย อาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่ามัน toxic เกินไป ครอบครัวอาจจะไม่ใช่ safe zone ของคุณเสมอไป แต่อาจจะเป็นพลังงานที่เหมือนเราได้พักร่าง แต่เราไม่สามารถที่จะพักใจได้นะคะ มันเป็นจะบอกยังไงอะในเนี้ย The Devil อะค่ะ คือไม่มีความสามัคคี มีแต่ความร้อนเป็นไฟ มีแต่เรื่องเงิน ถ้าพูดอะไรกับคุณก็คือเงิน เงินใช้หนี้ <laughs> นะคะ เอ่อ การจัดการปัญหาทุกอย่างมาลงที่คุณน่ะ อืม มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการย้ายสถานที่อยู่อาศัย คุณอาจจะได้ย้ายออกมาจากบ้านครอบครัวใหญ่ อ่า สถานที่เดิม คือการเปลี่ยนฮวงจุ้ยของคุณนั่นแหละค่ะ เปลี่ยนไปเลยค่ะ เปลี่ยนย้ายสถานที่ไปเลยอะค่ะ แล้วคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณมากๆ ทั้งในเรื่องของพลังใจ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความสุขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูในด้านของสุขภาพนะคะ เป็นอย่างไร โอ้โห มาสารพัดโรคเลยค่ะ ของคุณเนี่ยนะคะ เอ่อ มันเป็นพลังงานของกรดไหลย้อนนะ ชาวราศีมังกร ท้องอืดท้องเฟ้อ เกี่ยวกับระบบช่องท้องนะคะ เหมือนความดันในช่องท้องอะสูงอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะด้วยความเครียดความกังวลความคิดมาก แล้วก็เป็นพลังงานของธาตุลมแปรปรวนอะ ธาตุลมในร่างกายแปรปรวนนั่นหมายถึงว่าเกิดจากความเครียด ความกังวล การหลับไม่พอหลับไม่สนิทอะนะคะ คุณเป็นเยอะเหมือนกันนะ อืม มันล้วนแต่เกิดจาก จากภาวะของการพักผ่อนนะคะ ล้วนๆเลย แล้วก็อ่ามีเกี่ยวข้องกับรังไข่นะคะ มดลูก ถ้าเป็นผู้หญิงนะ รังไข่มดลูก ฮอร์โมน โอ้โห สารพัดมาก คุณเป็นเยอะมากนะเนี่ย อืม เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เกี่ยวกับแขนพับอะ ข้อพับแขนของคุณอะนะคะ มันเหมือนชาปวดอยู่ตลอดเวลา นวดเท่าไหร่ก็ไม่หายอะ อืม ข้อพับแขน อาจจะเป็นผังผืดอยู่ตรงนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวสักเกี่ยวกับสายตาด้วยค่ะนะคะ ของชาวราศีมังกร แสงที่มันจ้าเกินไปก็มีผลนะคะ การเจ็บป่วยทางตรงดวงตานะคะ พยายามรักษาความสะอาดนะคะ เกี่ยวกับดวงตาให้ได้มากที่สุดนะ นะคะ สุขภาพของคุณจะเป็นยังไง คุณ อันนี้คือสิ่งที่คุณเป็นนะ เดี๋ยวดูว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม แต่ว่าเห็นมองว่าคุณจะแคล้วคลาดหมดเลย คุณจะผ่านไปได้อะ The Hermit เป็นไพ่ของหมอนะ หมอโดยตรงเลย หมอแบบระดับอาจารย์หมอ แพทย์แผนโบราณแผนจีน แผนไทยทุกอย่างอยู่รวมอยู่ตรงนี้นะคะ The Hermit เอ่อ นึกถึงปู่ชีวกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม เป็นท่านโดยตรงเลยอะค่ะ ตับไตไส้พุงของคุณเป็นหมดนะเนี่ย อืม นิ้วล็อกด้วย เยอะมากค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ อาจจะได้รับการแก้ไขค่ะ ทุกอย่างจะเกิดการฟื้นฟู มันเริ่มที่การนอนค่ะนะคะ มันเริ่มกับการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ หลับให้สนิท ลดความคิดมากนะคะ ทุกเท่านั้นแหละค่ะ คุณจะปลดล็อกได้ ค่อยๆรักษาไปทีละจุดนะคะ เราต้องหาจุดเริ่มต้นของการเจ็บป่วยของเราให้เจอก่อนเนาะ อืม ฟ้าเปิดนะคะ เห็นไหม ฟ้าเปิดนะคะ สุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้น ก็จะสดใสมากยิ่งขึ้น แล้วคุณก็จะมีวินัยในการดูแลตัวเองมากขึ้นเช่นเดียวกัน คือเห็นชัดที่สุดอะ ฝ่ามือ ข้อมือ แล้วก็แขน แขนข้อพับอะค่ะ มันเหมือนมีผังผืดอะไรอยู่ตรงนั้นอะ เหมือนคุณเจ็บ เหมือนคุณจับเข้าไปแล้วมันจะเป็นก้อนอยู่ตลอดอะค่ะ นวดคลึงเท่าไหร่มันก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือน เหมือนมีเรื่องพวกนี้เป็นผังผืดตาม เส้นเอ็น ตามทั่วร่างกายของคุณอะ อืม อันนี้มันจะต้อง ต้องคอย คอยนวดหน่อย คอยผ่อนคลายหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น เขาไพ่บอกว่าโอเค <laughs> นะคะ ไพ่บอกว่าโอเค เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ อ่า มาดูกันต่อค่ะ ชาวมังกรนะคะ ภาวะสุขภาพของคุณไม่เป็นไรนะคะ คือ คนเราเจ็บป่วยมันก็มีบ้าง ไม่ใช่พระอิฐพระปูน ไม่ใช่เครื่องยนต์ที่เรา ไม่ใช่หุ่นยนต์นะ ที่เราจะไม่มีรู้สึกอะไรนะคะ ขนาดหุ่นยนต์อะแบตยังหมดได้เลยนะ ภาษาอะไรกับร่างกายคนเนาะนะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นจุดที่ มีอะไรบางอย่างมาสอนทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้น อยากจะอายุยืน นะคะ อยากจะมีเป้าหมายชีวิต อยากจะมีพลังมากขึ้น เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพเลยจ้ะนะคะ นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในด้านของ อ่า สิ่งที่ควรระมัดระวังก่อนนะคะ โอ้ อันนี้เยอะเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร ดวงแข็งสักอย่างนะคะ คุณก็เคยเสียรู้คนใกล้ตัวคุณมาเยอะแล้วนี่ เดวิลอ่ะ อืม อยู่ใกล้มาก ใกล้สุดๆเลย ใกล้จนมองข้ามเขาไปเลยอะค่ะ การใส่ร้าย การริษยา การทำลายล้าง อยากทำลายชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องเสียใจกับคนพวกนี้ คุณไม่ต้องเสียดายกับคนพวกนี้ คุณอาจจะเสียความรู้สึก แต่คุณไม่ควรจะเสียใจนะคะ จิตใจของคุณมันมีค่า ควรจะเอาใจของคุณไปผูกกับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข นะคะ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจกับการใช้ชีวิต สิ่งใดบุคคลไหนที่ทำให้ถ้าคุณนึกถึงแล้วอ่ะ บั่นทอนกำลังใจคุณ คุณก็ไม่ต้องไปให้ค่าให้ราคากับเขาขนาดนั้น คิดแค่ว่า โอเค โลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วหัวใจของคุณจะแข็งแกร่งมากขึ้น มันเป็นการคัดสรรคนผ่านเหตุการณ์จริง ก่อนที่ชีวิตของคุณจะเละไปมากกว่านี้ คนที่ทำร้ายคุณได้ไม่ใช่คนที่อยู่ไกลๆ เพราะคนไกลๆจะไม่รู้ข้อมูลอะไรของคุณ จะไม่รู้ความคิดอะไรของคุณเลย คนที่ใกล้ตัวคือคนที่อันตรายที่สุด คนที่คุณไว้ใจคือคนที่อันตรายที่สุด นี่คือคำแนะนำใน part ของชาวราศีมังกรนะคะ อยากให้คุณใช้ชีวิตแบบมีสติแล้วอยู่กับโลกของความเป็นจริง ในนี้เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับญาติ การผลักไสไล่ส่ง การกีดกัน กีดกันความสุขของคุณ แล้วคุณรู้สึกแย่มากเลย คุณรู้สึกแบบไม่โอเค แทบไม่อยากจะหันหน้าไปมองเขาเลย ก็ไม่ต้องมอง ถ้ามองแล้วมันมองแล้วมันลกหูลกตาก็ไม่ต้องมองค่ะนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกกับการใช้ชีวิตของเรา แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปผูกใจเจ็บให้โกรธเคืองอะไรนะคะ คนที่ได้รับผลกระทบคนแรกคือคุณนะคะ ถ้าถ้าตัวคุณโกรธอะนะคะ หัวใจของคุณจะทำงานหนักมากขึ้น ร่างกายคุณจะทำงานหนักมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์นะคะ อยากจะแนะนำนะคะ ตรงไหนที่คุณไม่มีความสุขจงปลีกตัวออกมา บางอย่างมันคือภาพลวงตาคำพูดนะคะ ที่เยินยอคุณอวยคุณ แต่ลับหลังเนี่ย เหมือนกินส่วนแบ่งอะไรกันเยอะมาก อุบอิบอุบอิบกันเยอะมาก เป็นทีมมากเลยนะคะ เป็นไงนะคะ ผีเล่ร่อนน่ะ อืม เป็นภาพลวงตามาก จัดฉากกันขึ้นมาในเรื่องของการทำร้ายคุณ มองเห็นคุณเป็นเหยื่อนะคะ ในการสร้างผลประโยชน์ส่วนตัวให้พวกเขา ความลับ ความลับตรงนั้นน่ะ มันกำลังถูกเปิดออกมาน่ะนะคะ บุญรักษาชาวราศีมังกรนะคะ ให้คุณผ่านพ้นทุกอย่างไปได้นะคะ คนพวกนี้อาจจะตัดกันยากนะคะ พอดูแล้วน่าจะเป็นญาติพี่น้อง เป็นคนในครอบครัวนะคะ เป็นพี่เป็นน้องของคุณ ตัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพียงแค่หลีกเลี่ยงที่จะใช้ชีวิตที่จะอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะคะ อยู่อย่างห่างๆนะก็พอแล้วนะคะ อืม มันเป็นพลังงานที่แบบคุณไม่มีความสุขเลย คุณไม่โอเคเลย คุณจะรู้สึกได้ว่ามีใครสักกี่คนเนี่ยที่จริงใจกับเราเนี่ย มันจะมีสักกี่คนเนี่ยที่ดีกับเราจริงๆอะเนี่ยค่ะ คุณเริ่มใช้ความคิดกับตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อวยพรให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนที่คิดร้ายนะคะ แล้วต่อมานะคะ เรามาดูในด้านของการเสริมดวงของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไร ซึ่งใน part นี้นะคะ ชาวมังกรคะ คือเสริมดวงของคุณอ่ะ คุณเป็นคนดวงดีอยู่แล้ว ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีบุญในตัวเอง มีแต้มบุญสูงเยอะมาก แต่ทำไมถึงเกิดเรื่องที่ไม่ดีในชีวิตของคุณได้ นิสัยล้วนๆ พฤติกรรม ปัจจุบันของคุณล้วนๆ นะคะ การอ่อนไหวต่อคำพูดของคนอื่นมากจนเกินไป นะคะ หรือการเชื่อ คนอื่นมากเกินไป มันส่งผลร้ายต่อชีวิตของคุณ คุณมักจะเจอแต่บริวารที่ไม่จริงใจ คนใกล้ตัวก็คือบริวารนะคะ ครอบครัว เครือญาติ ลูกน้อง ทุกอย่างคือบริวารนะ นะคะ คุณดูแลเขาได้ แต่พวกเขาอะไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณเลย ดูสิ สิ่งที่เขาให้กับคุณมา เผาพริกเผาเกลือ มีแต่ความเกลียดชัง ความรุนแรง ความริษยา หรือว่าสะใจทุกอย่างที่เห็นชีวิตของคุณพังไม่เป็นท่า อืม การเสริมดวงไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ จังหวัดที่คุณไปทำงาน ที่คุณอยู่อาศัย ไปไหว้เสาหลักเมืองนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆ ไปคารวะท่านหน่อย ไปบอกกล่าวหน่อย ท่านที่ดูแลปกปักรักษาจังหวัดนั้นๆ มาไปฝากเนื้อฝากตัว การไหว้เสาหลักเมืองนะคะ จะเป็นการให้ความมั่นคง ความตั้งมั่นกับตัวเอง ความหนักแน่นนะคะ อืม คุณลองไปไหว้ดูนะนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากทุกๆจังหวัดทุกๆพื้นที่นะ เขาจะมีเทวดารักษาอยู่ตรงนั้น อืม ดูต่อนะคะ การทำอะไรอีก คุณลองบริจาค เครื่องนอนนะคะ หมอนผ้าห่ม อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ใช้แล้วก็ได้นะ ผ้านวม ผ้าห่มขอเป็นสภาพดีอะค่ะ ซักให้สะอาดนะคะ ส่งบริจาคให้กับผู้ป่วย อืม ผู้ป่วยมูลนิธิอะไรนะ วัดพระบาทน้ำพุอะไรพวกนี้ค่ะ หรือว่าเด็กนะคะ อ่า ผู้ เป็นเด็กพิการ ช่วยเหลือเด็กพิการ นะคะ มีมูลนิธิเยอะแยะมากๆนะคะ ใน ในไทยเนาะนะคะ คุณลองทำในตรงนี้ดู แล้วคุณจะเปลี่ยนดวงชะตาของคุณสุดๆเลยอะค่ะ ของอะไรบางอย่างอะไม่จำเป็นต้องใช้เงิน นะคะ คุณค่าของเก่าเสื้อผ้าอาภรณ์ที่คุณมีอยู่แล้วลองบริจาค สละออกไปนะคะ คุณลองสละออกไปดูแล้วจะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาที่มันรุมเร้าในชีวิตของคุณนะคะ คือการบริจาคให้มูลนิธิอะไรต่างๆน่ะ มันจะดีตรงที่ว่ามันเหมือนเขาอาจจะเอาไปขายเป็น อ่าอะไรนะ เป็นทรัพย์ในการเอามาช่วยเหลือนะคะ น้องๆในมูลนิธิอะไรพวกนี้ค่ะ คุณ คุณ support ในสิ่งของที่คุณมีก็ได้ แล้วมันจะเป็นการสร้างพลังชีวิตให้กับตัวเองขึ้นมานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนายให้ หวังว่าจะเป็น guideline เป็นแนวทางที่ดีให้กับชาวราศีมังกรได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ